โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะฮะ วันนี้ครับก็มาอยู่กับทีมงานนะทุกคนนะครับ ขาดเสียปาล์มครับวันนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาย้ายแมคโครครับไปขุดดินนะฮะไปขุดสระนะครับผมที่สวนกล้วยนะฮะ นี่เลย วันนี้มากัน 3 คนครับ เสียเกมแล้วก็น้องเปาครับ นี่เลยมากับ S700 คันใหม่ด้วยนะฮะคันนี้ก็เพิ่งเอามาเล่นนะครับ เดี๋ยวเราย้ายแมคโครไปหน้างานกันเลยอ่ะไปครับผม
เบาหัวลงให้ด้วย
วันนี้น้องเปาขับแมคโครให้เหมือนเดิมนั่นนี่
เอาลงไม่ถึงเลยพี่
เอาแล้วเองก็ไม่รู้ ตายแล้วเองไปกดตรงไหนนะไม่
มาครับมาครับ
เดี๋ยวละเจอละ เออ ไม่ได้เรื่องไอ้เปานี่
เช็คเครื่องครับผมเช็คเครื่อง
อะไรอีก
เอ้ยมีนิดหน่อย
นายกหัวได้ด้วยเหรอคันนี้
ได้ เออ
โอ้คันนี้คนนี้มีแต่ไม่ได้เลยคนนี้บีบทั้งวันอ่ะ
มาน้ำมัน
บอกเลย ไอ้เปารีบขึ้นรีบไปเหอะพี่ว่านะ ไปรีบไปดีกว่า ดูโซนแล้วอยู่นี่หูแตกแน่เลย
ไปครับไป
เครื่องไม่รัดสวัสดีครับ
เดี๋ยวคว่ำนั่นนี่
เปิดประตูด้วยทุกคน
เดี๋ยวคว่ำนั่นนี่
ถูกใจจะชน
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไป
อะไรครับเนี่ยฮะอะไร
ดูแต่ปาล์มพี่
โอ้พี่ขับรถเลยครับข้างหลัง
ครับเนี่ย ไอ้ปาล์มที่ไหนไอ้ปาล์มไม่ได้มา
อ้าว เฟี้ยวจัดอะรถผมเฟี้ยวจัดอะ
ถามหาแต่ไอ้ปาล์มอ่ะโอ้
เอาดิ เอาดิรถผมเฟี้ยวจัดเลยอะ
แม่งก็คือเป็นปีกนกเลย
รถแรงเขาก็ทำกันแบบนี้แหละ
อันนี้เอาควันดำไปเอาควันดำไปกินครับ
เอาปิดไม่ได้เอา <laughs> อยู่ไกลเกินปิดไม่ได้ฝั่งนั้น
เอ้ยขับรถถามจริงขับรถนี่มองทางหรือว่ามองอะไรนี่
เฮ้ย มองประตูครับผม <laughs>
โอ้โห
มองแต่ประตู ไปเดี๋ยวเราปิดประตูกัน ปิดไป อ๋อแมคโคร รถเทรลเลอร์ยังไม่ทันจอดแมคโครเปิดประตูซะแล้ว
โอ้รีบไงงานเยอะนะฮะ อยู่10 ล้อเอาได้ไอ้เปา
นี่กดแขนกดแขน
ขับคันไหนวะเนี่ย ขับแต่แมคโครใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
โอ้แค่ขับแมคโครนี่ก็น่าจะแบบหัวหมุนแล้วมั้ง
แมคโครเล็กด้วยนะทุกคน ไปครับไป ไปครับแล้วเราจะไปเทตรงไหนเนี่ย
เลี้ยวซ้ายไปป่ายางซอยที่2
โอ้รถมาอย่างดีไม่รู้ที่เทโอ้
ไอ เออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ขยับหนีหน่อยนะ
โอ้
ป่ายางซอยที่สอง
โห
อยู่ตรงไหนอะ
เอาก่อนเขาเลยไงไม่ให้เขาขึ้นก่อนแล้วไปดูทางกับเขาน่ะ
อ๋อเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายออกมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ไงอ๋อนี่เหรอพี่ไอ้ตรงที่มันมีเกาะดินเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เอารถไถไปจอดรอดีกว่ามาเกมว่างๆเนี่ยมาขับรถไถไปนี่
ผมบินดูหน้างานไง
เปากว่าจะขับ กว่าจะตักดินเสร็จนี่ก็น่าจะนานอยู่ มาครับมาครับคนละคันเลย
ไปครับ อะไรเนี่ยทำไมคนขับเปลี่ยนชุดเนี่ย
ไถ ฮะ
คนขับทำไมชุดเปลี่ยนนี่
มันเป็นนั่นเองมันเป็นแบบรูปปั้น แล้วมีแต่ไม่ได้เลยนะ มีแต่นี่บีบอย่างเดียวเลยนี่ โอ้ฝั่งนี้มีลอกคลองด้วยว่ะ เออไว้วันหลังแล้วกัน
วันหลังให้วันหลัง
วันหลังวันหลัง
ต้องแมคโครเล็กมาเลยพี่สายไฟ
ครับครับเดี๋ยวไปทำแมคโครเล็กมาก่อนเดี๋ยวว่าจะทำแบบ พวกโกเบอะไรอย่างเงี้ย
เออไปเลยครับเอาว่ารถไถมันลุยน้ำได้พี่ของจริงครับ
เอาแล้วลงไปทำไมล่ะมันขึ้นได้ที่ไหนล่ะ
ขึ้นได้พี่ขึ้นได้เป็นดินเฉยๆ
ใช่เหรอ
เออหลบจอดหลบด้วยให้ด้วยเออ
มาครับนี่ เทจากตรงนี้ดันไปเลยนี่ พึบพึบ
อ่าผมไป
ล้อครับเต็มนะครับ10 ล้อมาเอารถด้วยครับ
สิบล้อครับ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป กำลังซิ่งไปเอาอยู่ อาตาเอตัวเอง
แม่งแล้วคือแบบน้ำท่วมเนาะ ไอ้
มากดอะไรนักหนาแบบ
แหมที่เวทีตัวเองกดนี่คือไม่บ่นไม่มีใครบ่นนั่นเนี่ย
<laughs> เออ รถตัวเองไม่มีจังหวะสามช่าเออไม่ได้เรื่องนะแบบเนี้ย
โอ้ เองที่ตัวเองขับรถบีบตลอดทางยังไม่มีใครว่าเลย ตายแล้ว
เออ
<laughs>
ไปครับจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เราไปเทก่อนเลยละกันถอยเข้าไปนะพี่เทเลยใช่ไหมเทตรงที่เป็นน้ำเลยใช่ไหมพี่
แม่แล้วครับผมแม่แล้ว อุ้ยเต็มพอแล้วใส่เยอะ
เต็มแล้วหกล้อ
เอาหกล้อเนาะ
ไวเกิน
มา ทำไมทางขึ้นทางลงมัน อันนี้จังวะ
เจ้าก็ไว้โพด เฮ้ยขับลงมาในน้ำหน่อยนึงท่อเราไม่จมน้ำถือว่ายังไปได้ครับ
มาอ้าวเลี้ยวผิดซอยชิบหายแล้วเลี้ยวซอย2นี่หว่า
อ้าวเข้าผิดซอยอ่ะเหมือนเพลงเกาหลีอะพี่ แอนลุยวิตทองลุยวิตทองอ่ะ
ฮะอะไรนะ
เป็นเพลงเกาหลีอะ
เข้างานเข้าแล้ว
พี่ไม่เคยฟังโอ้
ไม่เคยครับ
โอ้พี่ไม่ทันสมัยเลย <laughs>
ไม่มองทางอีกแล้วขับรถ
ไม่ผมกำลังเลี้ยวออกไงผมฝา
โอ้
กล้องผมยังติดอยู่ที่ฝาท้ายอยู่เลย มาครับ เออมาครับเลี้ยว
โอ้
ถอย
เลย
อ้าวรถแรง
เดี๋ยวขับรถไอ้นี่ไปจอดไว้แล้วก็มาดันดินดีกว่า
ได้ครับพี่ได้ได้
อ่า ปึ๊บ
อ่า ไปดันดินดีกว่าทุกคน ดันหายเกลี้ยงนะทุกคนบอกเลย โอ้โห เรียบร้อยบ่ธรรมดาดินี่ คอยบ่ธรรมดาเสร็จแล้วพี่ดันเสร็จแล้ว
อะไรอีก อะไรอีกอะไรอีก
ดันเสร็จแล้วพี่ เรียบร้อย
ครับผม
ไม่ธรรมดาผมอ่ะเก่งจัดเลยอะแค่ดันแป๊บเดียวทีเดียวได้เลยอะ
ไหนอ่ะ
ดันแปะเดียวอะดันแปะเดียวแปะเดียวได้เลยอะ
อ้าวเสร็จ แล้วเหรอ
ได้พี่พี่ไม่รู้เลย
ดันแป๊ะเดียวจริงด้วยวะ
<laughs>
หางานให้ก่อนนะ เดี๋ยวมาเสก
แปะเดียว
ดันแป๊ะเดียวจริงด้วยเว้ย อ่าฮะนี่
พี่เชื่อไหมผมยังไม่ทันเอาใบผานลงเลยพี่แค่ขับไปเดินหน้าเฉยๆมันก็เป็นแบบนั้นเลย
เหรอ
มันได้เองมันเรียบเองอัตโนมัติเลยพี่
เหรอ
ไปครับ
เอ๊ะขึ้นผิดคันไว้รถไถ ขับรถเราดีกว่า
ไป
เดี๋ยวต้องเจอรถดำคันใหม่แล้วหมดรถดำเล่นแล้วอ่ะต้องทำรถดำใหม่อ่ะ มาเกมดิมันไม่แป๊ะเดียวแล้วนี่
<laughs> แปะเดียว มาพี่โอ้พี่เขาไปเสกกองดินไว้นี่มาโอ้โห
ใช่ เกมบอกว่าดันแป๊ะเดียวมันก็เสร็จเนาะ นี่เลยครับหางานให้
มาพี่รถผมมาละ
เทเลยครับเทตรงไหนอ่ะ
โอ้สงสารไอ้เปาอะพี่โอ้โหพี่แก้เปาอะเปาต้องจอดรอเลยอะ
อะไร
เปาขับหกล้อมาแล้วเปา
จะรออะไร เสียไปเต็มแล้วเหรอ
เอาทำไมรถไถคันนี้ขึ้นไม่ได้
600ยังไม่เต็มเลย
เออ
ล้อยังไม่เต็มเลยลูกพี่
เออ เออ
โอ้รถ 10 ล้อมายังครับ10
เออ
ล้อ
เอ้ยดันดินอยู่พี่ดันดินอยู่
โอ้โหแล้วดันดิ
รถไถขับเคลื่อนล้อหน้าด้วย
ไอเปาดูดิแม่งดันดินหรือว่าดันอะไรวะนะ <laughs> อื้ออะอื้ออะอยู่
เออเออไปครับไป
<laughs>
เอาติด damage รถพี่เฉยเลย รถไถไม่แรงเลยทุกคน
มันขับไม่แรงหรือเปล่า
ดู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 ผมงัดดูผมงัดดูผมงัดเออเออ
ขับไม่มีแรงอ่ะ โอ้ยไอเปาได้จอดรอเลยอ่ะตายแล้ว เกมดันช้า
ไปครับไป
ไหนบอกว่าดันแป๊ะเดียวเสร็จไง
เอา
<laughs>
ดีนะนี้พี่เสกมันเหนียวอ่ะมันแข็งอ่ะมันแน่นอ่ะเออ
มันไม่เกี่ยวดิ <laughs> มัน
เออเออดันไปดันดันเออมาครับ
<laughs>
เออปีน
สวยแล้วเอ้ยรถไถติด
อ้าว
เป็นการดันดินที่มันมากเลย
เออติดล่าสุดติดครับล่าสุดติดล่าสุดติดเออ
โอ้ ยังไหวอยู่
เออผมติดพี่
เออ
เออ ผมติด
ปึ๊บดันได้อยู่นะ
เออ เอาพี่มาเกี่ยวผมทำไมนี่
เอาเหรอเอาติดอีก
เออ เออ
ติดเหมือนเดิม
เออ อ้าว
เกมเอา10 ล้อมาเทก่อนก็ได้ดิถอยขึ้นมาเนี่ย
เออนี่นี่นี่ได้อยู่พี่ได้อยู่ เขาถ่ายไม่มีแรงเลยทุกคน
มันขับไม่มีแรงหรือเปล่า เหมือนด้านหน้ามันมีเหลี่ยมๆอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ว่านะ มองไม่มาเนี่ย
ผมมาละ ถึงเวลาที่ก้าวเจริญภูมิต้องเฉิดฉายแล้วพี่
ไม่ไอเปามันเดินมาหรือว่าอะไรมันเมื่อกี้
เอา จัดการต่อเลยรถไถ
ครับผม
นะครับ ถอย เออ รถจมแล้วอืดอืดอืดสิบล้อจมพี่สิบล้อจม
แล้วถอยลงไปทำไมนะ
อ้าวเราก็ น้ำไม่ถึงท่อเราไม่เคยกลัวครับบอกแค่นี้แหละ แล้วก็ติดไง เออ เออเดินได้อยู่นี่โอ้โห
ทำไมรถไถไม่มีแรงวะ
รถทีมงานนี้เขาแรงจัดเลยอะ
เออนั่นได้อยู่นะ
ไปครับ
เออได้แล้ว นี่ดันลงไปเลยครับ
เออ รถ พลขับแมคโครไปไหน
ขับรถไถอยู่นี่ไง
<laughs>
ไปพลขับแมคโครไปแมคโครก่อนไป เร็วเร็วเร็ว พลขับสิบล้อไปหาเนี่ย ไม่ไหวนะพลขับแมคโครทิ้งหน้าที่นะ ดูถอยแบบไม่อยู่มุมมองภายนอกนะทุกคนนะ
อะไรครับยังไม่ถึงมือเลยครับยังไม่ถึงมือเลย
ถอยโคตรแม่นนะ เอ้ ยนี่เห็นไหม โคตรแม่นอ่ะเขาดูกระจกไง
ไอ้ผมเพิ่งขยับแขนใส่เมื่อกี้นี่
เอ้ย เปาไม่ขี้โม้ว่ะหัดขี้โม้ตั้งแต่เด็กนิสัยไม่ดีอะ หลอกผู้ใหญ่ตั้งแต่เด็กนะ
<laughs> แม่งผู้ใหญ่ยังโดนเด็กหลอกเลยนะ
<laughs>
โอ้โห
ตาย
แม่งพูดมาแม่งเข้าตัวเองหมดเลย
เอ้ย <laughs> เออไปเลยไอ้สไปเดอร์แมนของพี่
ครับ
ไฟหน้าอย่างกับสไปเดอร์แมนนี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่คูโบต้าตอนนี้เป็นคูโบต้ารุ่นสไปเดอร์แมนนี่ collab กับสไปเดอร์แมนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ผมรู้ผมรู้ อันนี้ผมรู้ ผมเก่งไง
พ่ออีหลีวะ
ไปเวออกฉลาดแล้วไงผมอะ
ไปมีฉลาดด้วยดูดิ ยังอีก ยังอีก
มาครับมา โอเคไปที่รถสิบล้อดีกว่าทุกคนขี้เกียจขับละ เต็มพอดีโอ้โหอะไรจะพอดีขนาดนี้ <coughs>
ว่าจะขับไปให้แล้วเมื่อกี้นี่
ไปดีกว่านี่เออสิบล้อเขาของจริงอ่ะพี่ไม้หกล้อยังไม่เทเลยอ่ะ
แม่งจอดอยู่เนี่ยดันดินยังไม่เสร็จเลยนี่
ตายแล้ว
กองเบ้อเร่อเฮ้อเลย
เปาไปขับเราถ่ายไปเดี๋ยวพี่ขับหกล้อกับสิบล้อให้
ไอ้เกมควงสองเลยไง
เดี๋ยวถอยอ่ะวาระดำสุดท้ายเนี่ย เบรกไม่อยู่โอ้ยลมไม่พอ
อะไรวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมใช้มุมมองกระจกหลังเอาไว้เนี่ย แต่เปา
รีบไปไหนวะ
ฮึบ
ไปรถผมอยู่ดีๆโอ้โห
แล้วน้ำท่วมจัดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรวะไม่ใช่รถไถก็ถอย
อ่า
เอ้ยเอ้ย
ทำไมกันหมาอยู่ตรงดำเลย
ฮะ
เปา
เอามัน
ไม่เดี๋ยวพี่ถอยเองเดี๋ยวพี่เอาปกด้วย
อะไรวะ
ไม่ได้นะเปาไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้ละแบบนี้ไม่ได้ละอันตรายละ
อะไรวะ
เออไป คนละขับเนี่ย
เลือดจัดเลย
เจ้าของรถเขามาขับเองเนี่ยเออ เฮ้ย
<laughs>
นี่เดี๋ยว
ไปจับทำไมเนี่ยกว่ารอบรถจะได้มันนานอยู่นะ
โอ้ดินตรงนี้มันน้อยว่ะไม่น่ากดเท่าไหร่อ่ะ โอ้มีบ่อตรงนู้นด้วยเดี๋ยวไปทำบ่อด้านใน
เออ ขยับก่อนขยับก่อน
ไปเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้าย ทำไรครับลูกพี่นี่ลูกพี่ถ่ายรูป
ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึง หาตรงที่มันลงได้ตั้งลำสวยๆอ่ะ
ไม่เปิดไฟด้วยแล้ว เปิดไฟด้วยดิ
ป๋า
ไอ้ป่าไม่ได้มา
ปลามาอีกแล้วเปา เออ เปิดไม่ได้เดี๋ยว มันจะสวยเกินไปพี่มันจะแย่งซีนรถพี่เกินไป
มียกหัวไหม
เจงซีน ตัวจัดเลยอ่ะ
เออ ไปครับไป
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
อุ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ โน่นมาแล้วไป
เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วเนี่ยพี่
เดี๋ยวเรา ปิดคลิปกันดีกว่าครับอ่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ